เคยสงสัยไหมว่าวิวข้างทางรถไฟที่เลื่อนผ่าน ถ้าเราได้สัมผัสแบบใกล้ชิดถึงรูขุมขนจะเป็นยังไง วันนี้พิมพ์จะพาไปผ่าทุกประสบการณ์ สู่ภารกิจพิชิตวิวข้างทางรางรถไฟ จากสถานีรถไฟจันทึกทอดยาวไปปากช่อง ปั่นลัดเลาะไปกับไกด์ท้องถิ่นสุดใจดี ที่จะพาเราไปเปิดวาร์ปจุดลับ ปั่นจนหอบความหอบที่คุ้มค่าแบบตะโกน
โอ้ สวยมาก
กับ One Day Trip แบกจักรยานขึ้นรถไฟ เที่ยวอันซีนจันทึกปากช่อง
โอ้โห ทางเฉียวมาก
ตอนนี้พิมกำลังปั่นจักรยานจากบ้านที่สถานีรถไฟนะคะ
อ๋อไป
วันนี้เป็นวันธรรมดานะ แล้วพิมพ์ออกมาในช่วงเวลาที่เขากำลังจะไปทำงานไปโรงเรียนอะไรกัน ระหว่างมารถก็เลยเยอะพอสมควร
วันนี้อุตส่าห์สระผมมาสวยๆเลยระหว่างปั่นมาก็คือปล่อยผมกะให้มันแห้งระหว่างทาง
ระหว่าง
ตอนนี้ผมอะเปลี่ยนจากเปียกน้ำเป็นเปียกเหงื่อแทน เพราะวันนี้อากาศร้อนมาก ยิ่งรถเยอะก็ยิ่งร้อนไปใหญ่ ยิ่งปั่นเหนื่อยไปใหญ่
ใหญ่
ถือเป็นฤกษ์งามยามดีของการออกทริปในครั้งนี้ซะจริงๆ มันทำให้เห็นว่าการเที่ยวโดยการแบกจักรยานขึ้นรถไฟเนี่ย มันทำให้เราต้องเผื่อเวลาไว้เยอะไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราอยากเที่ยว วันนี้เราไม่อยากตกรถไฟ
จันทึก2 3 4ค่ะ แล้วก็มีตู้สัมภาระด้วยจักรยาน โอ้ย โหฟูเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะคะ จะเตรียมตัวไปเที่ยวที่ปากช่อง แต่ว่าจะไปลงที่สถานีรถไฟจันทึกนะ เราจะไปปั่นแบบตามรางรถไฟกัน ก็นัดกับพี่ที่เคยเจอบนรถไฟเอาไว้นะคะ พี่เขาเป็นเหมือนเจ้าถิ่นเลยก็ว่าได้นะ จะพานำเที่ยวอะเดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้จะมันขนาดไหน
รถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2และแน่นอนว่าทริปนี้พิมพ์ก็มากับจักรยานพี่ฟ้าไหน ซึ่งเป็นจักรยาน 120 นิ้ว โดยปกติแล้ว 120 นิ้วพับได้ไม่ต้องเสียเวลามาที่ตู้สัมภาระแบบนี้ก็ได้ แต่ด้วยความที่พิมพ์ติดอุปกรณ์เยอะ และพี่ฟ้าไหนเป็นจักรยานไฟฟ้าเวลาพับมีความกว้างกว่าจักรยานพับทั่วไป และก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณ 20 กิโลรวมของค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากที่การยกนะ แต่เมื่อเรามาสถานีรถไฟแบบเก่าที่ต้องยกขึ้นบันไดที่สูงมากในการยกเนี่ยความสูงก็เกือบเลยหัวเราไปอีก เป็นเรื่องยากที่ผู้หญิงเปราะบางอย่างพิมจะยกไปได้ ฉะนั้นส่งตู้สัมภาระเป็นทางเลือกที่สบายกว่าเยอะเลยค่ะ วันนี้เราก็ขึ้นจากสถานีรถไฟนครราชสีมาไปสถานีรถไฟจันทึก ค่าโดยสาร 15 บาท บวกค่าระวางจักรยาน 90 บาท รวมค่าเดินทาง 105 บาทค่ะ มาแล้วไกด์พิเศษของเราวันนี้ ขอแนะนำพี่เฮียงค่ะพิมรู้จักกับพี่เฮียงเมื่อทริปก่อนตอนที่แบกจักรยานขึ้นรถไฟไปสระบุรีพี่เขาก็เป็นนักปั่นเที่ยวเหมือนกันเลยและพิมก็ได้รู้ว่าพี่เขาอยู่ปากช่องทริปนี้พิมก็ตั้งใจมาเที่ยวแถวนี้พอดีก็เลยลองชวนพี่เฮียงดูพี่แกก็น่ารักมากๆเลยนะนี่ก็นั่งรถไฟจากปากช่องไปรอที่สีคิ้วแล้วก็นั่งรถไฟต่อเพื่อที่จะมาเริ่มต้นปั่นจักรยานที่จันทึกพร้อมกันพี่เฮียงเป็นนักปั่นพื้นที่ปากช่องมานานมากแล้ววันนี้เราก็จะได้ให้คนท้องถิ่นพาแวะเที่ยวที่ลับที่สวยๆสักหน่อย
เลย ดี
และในที่สุดพิมพ์กับพี่เฮียงก็เดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟจันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่าใช่ค่ะ
ที่นี่ยังคงเป็นสถานีรถไฟแบบเก่า ทางขึ้นชานชาลาที่นี่ค่อนข้างสูงมาก จริงๆมันมีทางเข็นจักรยานขึ้นไปอยู่นะ แต่เดินเข็นไปไกลหน่อย พิมพ์กำลังจะเข็นไป พี่เจ้าหน้าที่ก็เห็นท่าไม่ดี ก็เลยแนะนำให้ยกขึ้นตรงนี้ และด้วยความที่พี่ฟ้าไหนของพิมพ์เนี่ยเขาหนักมาก แล้วบวกกับความสูงระดับนี้ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ใจดีมากเลยนะคะ เขาช่วยยกนะ แล้วการยกในครั้งนี้ใช้แรงถึง3คนเลยทีเดียว
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจะออกไปปั่นเที่ยวพวกเราก็ขอแวะถ่ายรูปกับสถานีรถไฟจันทึกที่นี่สักหน่อย
ตั้งกล้องแบบ สองสาม
ขอแนะนำเพื่อนร่วมทริปและไกด์วัยเก่าของเราอีกครั้งค่ะ นี่คือพี่เฮียง เรียกพี่เขาว่าพี่ ทั้งในฐานะนักปั่นรุ่นพี่ที่เคารพ และจากการพูดคุยที่ถูกคอมากแถมดูจากความแข็งแรงของพี่เขาแล้ว เหมาะกับการเรียกพี่จริงๆ เพราะแข็งแรงเกินอายุมากๆ ดูกล้ามเนื้อที่น่องขาพี่แกก่อน เห็นแล้วรู้สึกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
มันจะวนออกขวาอีกทีเหรอคะ
แล้วเราจะวนออกทางนู้นได้ วนออกถนนมิตรภาพได้
อ๋อ
นี่ไงแต่เส้นทางนู้นจะเป็นทางไปหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะลอดอุโมงค์
โอ้ โหบรรยากาศดีมาก อ๋อ อ๋อเรามาทางนี้เลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ถ้าซ้ายมันจะไปปลายทาง
อ๋อ
ถ้าขวานี้เราจะไปปากช่อง
อ๋อโอเคค่ะ
เรียนเสนารักษ์ค่ายทหาร ค่ายทหารก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวไอ้สะพานเขียว
อืม อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะก็มาเล่นน้ำกัน
อ๋อ
แต่วันธรรมดาก็คงจะเงียบเหงา
ตอนนี้เรากำลังปั่นตามรางรถไฟค่ะ ขวามือก็จะเป็นรางรถไฟ ซ้ายมือก็จะเป็นวิวสวยๆที่เราเคยเห็นอยู่บนรถไฟ ทุกคนเคยคิดเหมือนพิมพ์ไหมคะว่าเวลาเรานั่งรถไฟชมวิวข้างทางก็สวยอีกแบบ แต่วันเนี้ยเราได้มาลองเปลี่ยนมาสัมผัสวิวเดียวกันเนี่ยด้วยการปั่นจักรยานดูบ้าง แล้ววันนี้อากาศดีสุดๆเลย เหมือนฝนกำลังจะตกปล่อยๆ ลมพัดเย็นสบาย คือถ้าไม่มีลมแบบเนี้ยบ่ายๆแถวเนี้ยคงร้อนน่าดูเลยค่ะ ที่สำคัญคือปกติวิวจากบนรถไฟจะผ่านไปไวมาก จนเราแทบจะเก็บรายละเอียดไม่ทัน แต่วันเนี้ยเราได้ปั่นจักรยานชิวๆ เราจะได้เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น แถมยังโดนหมาไล่ นี่คืออรรถรสในการปั่นจักรยานมากๆ โชคดีที่วันนี้ฝนทำท่าจะตกนะฉะนั้นก็มาปั่นตอนนี้ประมาณสายๆเนี่ยน่าจะร้อนมากเลย นี่มืดครึ้มมาไม่รู้จะ ตกตอนไหน ถือว่าเป็นโชคดีของเราเราจะได้ปั่นชิวๆ
ไม่ไกล แล้วเดี๋ยวเราอาจจะย้อนกลับไปทางนู้น
โอ้แถวนี้ร่มรื่นดีนะคะ อ๋อคนมาเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวตรงนี้เหรอคะ อ๋อ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรหานคีรี
อ๋อตรงนี้เล่นน้ำได้เหรอคะ
น้ำแล้วก็จะมี เลยไปจะมีร้านค้า แต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่มีคนเขาก็เลยไม่
อ๋อ
เปิดนะ
โอ้น้ำนี้ไม่ลึกเหรอคะเขา
ไม่เลยไม่เลย
โหเดี๋ยวคราวหลังอย่าหนูมาเล่นคราวนี้ไม่ได้เตรียมมาเล่นน้ำ
ที่นี่คือสะพานเขียวเห็นสวยงามร่มรื่นน่าเที่ยวแบบเนี้ยแต่พิมพ์เพิ่งทราบภายหลังว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์สะพานเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยทหารญี่ปุ่นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยนั้นเขาใช้เป็นเส้นทางลำเลียงเสบียงอาวุธจากสระบุรีไปโคราชโดยตรงเนี้ยมีลำตะคองไหลผ่านปัจจุบันได้มีการสร้างฝายกั้นน้ำเพื่อปรับให้ดูสวยงามเลยกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของปากช่องที่เหมาะกับการนั่งเล่นคลายร้อนหรือนั่งพักผ่อนชิลๆจะเห็นว่าทางที่เข้ามาตอนแรกก็สวยงามร่มรื่นด้านในก็ยิ่งสวยคุ้มค่ากับการเข้ามาและสำหรับนักปั่นสายชิลบอกเลยว่าที่เนี่ยใกล้กับสถานีรถไฟซับม่วงแค่ประมาณ2กิโลเท่านั้นเองก็สามารถลงสถานีรถไฟซับม่วงแล้วปั่นมาที่นี่ได้เลยค่ะ
การจอดก็ต้องอย่างเงี้ย
หาที่พิงใช่ไหมคะเหมือนเสือภูเขาเลยสิคะ ต้องเจอหาที่พิงเหมือนกันเลย
นั่นแหละ เสือหมอบเสือหมอบก็จะไม่ใส่บันไดนะ เสือหมอบ
ฮะ
เสือหมอบ
ไม่ใส่บันไดอะค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใส่
อ๋อขาตั้งโอ้ตกใจหมด
ขาตั้ง <laughs> ไม่ใส่บันไดจะปั่นไง
หลังจากออกจากสะพานเขียวมาแล้วก็มาแวะกินกาแฟนี่เป็นร้านกาแฟสดที่ใกล้ๆกับสะพานเขียวเมื่อกี้เลยนะคะออกมานิดนึงก็เจอเลยอยู่ขวามือ
จอดขี่จักรยานพยายามอย่าโทษตรงหญ้า
เมื่อกี้พี่เฮียงบอกว่าเวลาจอดตรงหญ้าเนี่ยระวังด้วยนะมันอาจจะมีหนามกระสุนบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตอนที่พิมพ์ปั่นอยู่คนเดียวพิมพ์ก็ปั่นแบบไม่ได้ระวังอะไรเลยพอเริ่มมาปั่นกับคนอื่นมากขึ้นเกร็ดน้อยๆเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับเรามากครั้งหน้าพิมพ์ก็คงจะระวังเพราะว่าถ้ายางแตกทีมันก็ลำบากอะเนาะ
เอาเอสเย็นแล้วก็มอคค่าค่ะ มอคค่าหวานน้อยค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
คราวก่อนพี่ก็เลี้ยงหนูแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คราวนี้
โอ้ยอันนี้แหละ
ไม่เอาไม่เอาห้ามเด็ดขาดเลย
ไม่ต้องเลยพิมพ์ เอาไว้ใช้อย่างอื่น
รับของหนูนะคะ
มาเที่ยวกับพี่เฮียงเหมือนมาเที่ยวกับญาติผู้ใหญ่คนนึงเลยแกใจดีแล้วก็รู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่กับแกมากๆเลยค่ะ
ขายครับครับ จริงสมคำล่ำลือไหม
อร่อยค่ะ30 บาทอร่อยมากเลยเนี่ยโอ้
แม่ค้า มีคนชมแล้ว30 บาทอร่อยมาก
หลังจากที่เราได้พักกินกาแฟอร่อยๆแล้วเฮียงก็พาเข้าเมืองปากช่องเพื่อไปหาร้านอาหารอร่อยๆกินกัน
กินสั่งเลยเดี๋ยว
หนูกลัวกินไม่หมดไม่ใช่อะไร หนูไม่ค่อยหิวแต่พี่ยังกินไหมเอาไหม
เออ
หนูไปกับประจวบนะพุกก็กินเก่ง พุกกินเก่งมากกินข้าวเก่งมากสั่งมายังไงก็กินหมด
คนสะพานใหญ่ๆเนาะ สูง <laughs> พิมพ์ไปยืนอยู่แค่
กินข้าวเยอะมากหนูว่าโอ้กินหมดเหรอ
เออ
พี่เฮียงเนี่ยพี่เขาเป็นผู้ติดตามเพจพิมพ์มานานแล้วนะคะพี่แกคอย support คอยตามแทบจะทุกการเคลื่อนไหวคอมเมนต์ให้ความรู้ให้คำแนะนำมาตลอดย้อนไปเมื่อการเจอกันคราวก่อนระหว่างนั่งรถไฟต่างคนก็ต่างที่จะเอาจักรยานไปเที่ยวแล้วบังเอิญเจอกันพิมยังจำเหตุการณ์ที่พี่เขามาทักพิมพ์ครั้งนั้นได้ว่าพี่แกเดินเข้ามาทักว่าใช่น้องพิมพ์ใช่ไหมครับแล้วพิมพ์ก็ทำหน้างงๆเพราะว่าพิมพ์ไม่คุ้นหน้าเลยสรุปก็คือผู้ติดตามเพจตอนนั้นก็คืองงๆนะเพราะว่าคนติดตามเพจตัวเองไม่เท่าไหร่ก็ไม่คิดว่าจะเจอคนติดตามเพจตัวเองได้ตอนนั้นก็คุยกันอยู่แป๊บนึงแต่รู้สึกเลยว่าคุยกันถูกคอมากๆก็พอรู้แหละว่าพี่เขาดูคลิปเราบ้างครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันได้ปั่นเที่ยวด้วยกันแบบนี้ทำให้เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นการคุยวันนี้ทำให้เรารู้ว่าพี่เขาว่ารู้จักเรามากกว่าที่เราคิดอีกรู้ว่าคลิปไหนเราเคยเจอปัญหาอะไรจำได้ทั้งว่าเราเคยยางแตกตรงไหนคลิปก่อนเราไปกับเพื่อนเป็นยังไงคือพี่เขาเก็บรายละเอียดหมดเลยอะตอนแรกก็ดีใจที่พี่เขาติดตามเราแล้วเรามีโอกาสได้เที่ยวด้วยกันมันก็เหนือกว่านั้นคือเหมือนพี่เขาชื่นชอบในสิ่งที่เราทำในความเป็นเราจริงๆอันนี้ไม่หลงตัวเองนะคะแต่มันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอย่างนั้นอะมันปลื้มมากๆเลยตอนเนี้ยจะว่าไปมันก็แอบหลงตัวเองอยู่นิดนึงแหละเฮ้ยมันมีคนชอบเราขนาดนี้เลยเหรอวะ
เดี๋ยวต้องชวนไปเที่ยว ไป อันนี้ทำคลิปบ่อยแต่ไม่ เที่ยวน้อย มันก็สนุก
นั่งเขินชะมัดเลย
เที่ยวไปทริปหน้า ชวนกันไปไหนครับ
หนูได้อีกหลายเรื่องค่ะหนูได้ไปหนูติดงานยาวเลยน่าประมาณเมื่อเมษาประมาณเมษาถึงได้ไปใหม่
วันนี้ไกด์ของเราเนี่ยพาปั่นขึ้นสะพานหลายรอบมากคือการปั่นไปมาในเส้นทางบริเวณเนี่ยจำเป็นต้องปั่นขึ้นสะพานยูเทิร์นบ่อยๆการขึ้นสะพานรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่4แล้วเป็นเหมือนการซ้อมขึ้นเขาในตัวเลยซึ่งพิมพ์ใช้จักรยานไฟฟ้าในการช่วยปั่นยังรู้สึกหอบมากแต่พี่เฮียงจักรยานธรรมดาเป็นล้อเล็กด้วยขึ้นไปแบบไม่คิดมากแรงเหลือเฟือแบบไม่หวั่นเลยนับถือพี่แกจริงๆ
ค่ะสวย
ถ่ายวิวไหม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
เวลาเห็นอะไรสวยๆงามๆข้างทางไกด์ของเราเนี่ยก็พาแวะให้เราได้ชื่นชมตลอดเลยสุดยอดไกด์จริงๆ
โอ้นั่นวัดอะไรคะพี่ยังนั่นอะวัดอะไร ค่ะ
วัดเทพสถิต
เทพสถิต
เดี๋ยวเราผ่านเราก็จะผ่านอยู่เหมือนกันถ้าอยากขึ้นไปเที่ยวก็ได้
โอ้น่าจะเหนื่อยค่ะไม่ไหว
จะเห็นวิวปากช่องเลยนะ นั่นแหละ
กี่ขั้นกันล่ะ
ฮะ
กี่ขั้นกันล่ะ
อ๋อรถนี้ขึ้นได้
ใช่เหรอ
ใช่มันมีทางขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเที่ยวก็ได้เนี่ย ไม่ไกลหรอกเพราะว่าทางเราต้องผ่านอยู่แล้ว
โอเคค่ะ แบตหนูจะพอใช่ไหม <laughs> โอเค
<laughs> พอ
เย้ค่ะพี่ยัง
และนี่คือเส้นทางที่หินที่สุดของการปั่นวันนี้ค่ะ อันนี้แค่ทางขึ้นนะยังไม่ถึงสถานที่เลยพิมพ์ที่ปั่นจักรยานไฟฟ้านี่ขาตึงมากค่ะตอนนี้ ส่วนไกด์ของเราชิลจัดเลยนั่น ที่ที่เรามาคือวัดเทพสถิตค่ะทุกคน วัดนี้เป็นวัดที่เงียบสงบร่มรื่นมากที่สำคัญก็คือมีอุโบสถตั้งอยู่บนเขา
เดี๋ยวคลิปหน้าจะปั่นกลับไม่ไหวอะ
คือมีจุดชมวิวเมืองปากช่องที่เห็นวิวปากช่องทั้งเมืองจากด้านบน การที่จะขึ้นไปชมวิวด้านบนก็มีอยู่ 2 ทางค่ะ วิธีแรกสามารถจอดรถไว้ด้านล่าง แล้วเดินขึ้นบันไดไปได้เลย บันไดก็มีแค่ 300 ขั้นใครฟิตๆก็ลุยไปเลยจ้ะ ส่วนเราสองคนขอเลือกปั่นไปแบบชิลๆชมวิวไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ แต่ชิลเหรอ นี่คือขาตึงกว่าเมื่อกี้มากเลย มันคือการขึ้นเขาชมวิวดีๆนี่เอง
ปั่นโหดมากเลยนะเนี่ย โอ้
ทุกคนเชื่อไหมคะว่าการปั่นขึ้นมาวัดเทพสถิตเนี่ยคุ้มค่าทุกหยาดเหงื่อจริงๆ พอเราขึ้นมาถึงมันจะมีความรู้สึกโล่งสบายสดชื่น สิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าก็คือ จุดชมวิวสุดอลังของเมืองปากช่องค่ะ จากตรงเนี้ยเราสามารถมองเห็นเมืองปากช่องได้ทั้งเมืองเลยนะ เห็นตึกราบ้านช่องที่ลดหลั่นกันไป เห็นธรรมชาติที่โอบล้อมเมือง เส้นทางที่เราปั่นผ่านมา มันเป็นวิวที่สวยสุดลูกหูลูกตาเลยอะความเหนื่อยที่เราสะสมมาตลอดทั้งวัน พอได้เห็นวิวสวยๆแบบเนี้ยมันเหมือนได้รับการปลอบประโลมเลยค่ะ บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งจุด unseen ของปากช่องที่ซ่อนความงามเอาไว้แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ไม่ได้ขึ้นมาแน่เลย แค่นี้ก่อนก็ได้
ใครมาเที่ยวเมืองปากช่องต้องมาจุดชมวิวนี้ให้ได้เลยนะ
หนูไม่รู้จะทำยังไง หนึ่งสองสาม วันนั้นลำตะคองเหรอคะ
นั่นแหละนั่นแหละลำตะคองนะ
โอ้
ที่เห็นน้ำอ่ะเนาะ
วันนี้เป็น one day trip ที่เต็มไปด้วยความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทางด้วยรถไฟ มาลงที่สถานีรถไฟจันทึกต่อด้วยการปั่นจักรยานเลียบทางรถไฟ สัมผัสวิวสวยๆเส้นทางตามรางรถไฟ จนไปถึงการสำรวจสะพานเขียว และปิดท้ายด้วยวิวเมืองปากช่องแบบ unseen จากวัดเทพสถิต ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างราบรื่นและน่าประทับใจ ต้องขอบคุณไกด์ท้องถิ่นสุดใจดีของเราคือพี่เฮียงที่สละเวลามานำทางพาพิมพ์ได้สัมผัสเสน่ห์ของปากช่องในมุมที่คนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะรู้ซึ้งที่สำคัญพี่เฮียงน่ารักและใจดีกับพิมพ์มากๆนี่ก็ให้ความร่วมมือกับการถ่ายทำการถ่ายภาพตลอดทั้งวัน
เดี๋ยวนะมันจะได้ไหม ได้อยู่มั้ง นั่นแหละค่ะ จักรยานเขายืนตรงนี้แหละแล้วหนูยืน
คอยดูแลอำนวยความสะดวกในการปั่น แถมยังเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมตลอด คือว่าเนี่ยจ่ายแต่ค่ากาแฟเท่านั้นนอกนั้นแกจ่ายให้เราหมดเลยทั้งที่พิมพ์ตั้งใจจะออกค่าใช้จ่ายเอง พี่แกก็ยืนยันเสียงแข็งว่าจะ support โอ้อยากให้พิมพ์เก็บเงินไว้สำหรับการเที่ยวทำคลิปให้ทุกคนได้ชื่นชมเยอะๆได้ยินแบบเนี้ยก็รู้สึกซึ้งใจและขอบคุณพี่เฮียงมากๆจริงๆค่ะ
ซึ่งพิมพ์มารู้ภายหลังว่าพี่เฮียงเนี่ยไม่ใช่นักปั่นธรรมดานะทุกคน พี่เขาเป็นถึงอดีตแชมป์ปั่นจักรยานที่เคยคว้าแชมป์มามากมาย โอ้โห นี่เราได้ปั่นกับอดีตแชมป์จักรยานตัวจริงเสียงจริงเลยเหรอเนี่ย ถึงไม่น่าล่ะการปั่นขึ้นสะพานขึ้นเนินขึ้นเขาถึงไม่แผ่วเลย วันนี้ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่สุดพิเศษแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ได้ ขี่ไปตามสนามหญ้านี่เราต้องคอยมองอ่ะ เพราะว่าถ้าหนามกระสุนน่ะ
อืม
เข้าเลย
อืม
แตกยางรั่วเลย
ค่ะ
แล้วแปลงโน้น
ค่ะ โอ้ยเห็นวิวสวยโอเคนะ ตื่นกันยัง หลอกให้ตื่นคนเดียวมีงอนนะเอา รีบๆด้วย